สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีค่ะเพื่อน <coughs> เราจะมารีวิวของที่เพื่อนให้มากันนะคะ มีแค่ชิ้นเดียวนะได้มาจากไอนะคะ เราจะขึ้นชื่อเฟซไว้ให้นะคะท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มดูสกูชี่กันเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเราเสียงแปลกว่าอะไรนะคะ คือว่า ถ้าเราไม่ได้ปรับเร็วนะคะ มันก็จะเสียงแปลกเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะ เริ่มดูตัวสกูชี่กันเลยค่ะเย้เนี่ยถ่ายกล้องหลังนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ